ไปทริปจางเจียเจี้ยตอนไหนดี คลิปนี้พี่เสือมีคำตอบครับ เราจะพาทุกคนมาดูกันว่าที่หุบเขาอวตารในแต่ละเดือนเนี่ยเป็นอย่างไร และฤดูไหนที่เหมาะกับคุณ มาเริ่มกันที่ช่วงฤดูหนาว จะเป็นช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ ซึ่งในช่วงนี้จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยที่ สี่ องศานะครับ ค่อนข้างหนาวเลยทีเดียวสำหรับคนที่ได้ไปในช่วงนี้คุณจะได้เห็นบรรยากาศหุบเขาอวตารถูกปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาว ตัดกับหุบเขาที่เป็นสีเข้ม ซึ่งสวยงามแปลกตาไปอีกแบบครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวจะน้อยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศที่ไม่พลุกพล่านครับต่อไปก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเริ่มที่เดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ช่วงนี้จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส หุบเขาอวตารโดยเฉพาะในบริเวณอุทยานเนี่ยจะเต็มไปด้วยต้นไม้ที่มีสีเขียวและดอกไม้หลากสีสันครับ ช่วงนี้ก็จะเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแล้วนะครับมาต่อกันด้วยช่วงฤดูร้อนนะครับ จะเริ่มต้นที่เดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม ช่วงนี้จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อาจจะมีฝนตกชุกบ้างในบางวันนะครับ แต่บรรยากาศก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่าคุณอาจจะได้เห็นทะเลหมอกปกคลุมบางส่วนของเนินเขา ก็ดูลี้ลับสวยงามไปอีกแบบ ใครที่จะไปเที่ยวในช่วงนี้อย่าลืมพกเสื้อกันฝนไปด้วยนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วง เริ่มต้นที่เดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน ช่วงนี้อากาศจะเริ่มเย็นลง โดยมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสอง องศาถึง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อากาศจะเย็นสบาย และใบไม้จะเริ่มเปลี่ยนสี ในบริเวณหุบเขาก็จะเริ่มเป็นสีแดงสีน้ำตาล สอดแทรกไปกับใบไม้ที่เขียวชอุ่ม ใครที่ชอบบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีต้องห้ามพลาดเลยครับ และก็แนะนำให้ลองผลไม้ตามฤดูกาล เช่น กีวี ลูกแพร เกาลัดจีน และลิ้นจี่ ซึ่งในช่วงนี้จะอร่อยสดใหม่ ราคาไม่แพงครับ และหุบเขาอวตารช่วงไหนที่ใช่สำหรับคุณ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพี่เสือ FLASHTOUR ครับ